สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขจูนนะคะ วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆไปชมต้นว่านหางจระเข้กันนะคะ ต้นว่านหางจระเข้ต้นนี้นะคะ เป็นต้นว่านหางจระเข้ด่าง ซึ่งมีความสวยและก็แปลกตา สรรพคุณก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมตรงที่มีความสวยมากขึ้นและ เราไปชมความสวยของต้นว่านหางจระเข้กันเลยค่ะ จัดได้ว่าเป็นไม้ที่มีสรรพคุณทางยาได้เยอะมากเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ต้นว่านหางจระเข้ต้นนี้จะเป็นไม้ด่างนะคะ ส่วนว่านหางจระเข้ปกตินะคะ เขาจะมีสีเขียว แล้วก็รอบขอบใบจะเป็นหนามเล็กๆนะคะ แต่สรรพคุณข้างในนะคะ ก็คือเนื้อวุ้นที่เป็นว่าน เนื้อวุ้นของที่ใบของเขานะคะ จะมีประโยชน์ในการนำมาใช้เรื่องการดูแลผิวพรรณการรักษาผิวหน้านะคะ และการรักษาเรื่องบาดแผล เรื่องฟาร์มแก้อักเสบต่างๆ มีสรรพคุณมากมายนะคะ ที่เราได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาชมความสวยงามของว่านหางจระเข้ด่างกันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าที่ลักษณะใบของเขานะคะ จะเป็นลายจุดด่างๆเต็มใบนะคะ ทั่วใบเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังใบนะคะ จะเป็นด่างทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ โดยลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะเป็นใบเรียวยาวเหมือนต้นว่านหางจระเข้ทั่วไปนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเขาก็จะดูใบเล็กเล็กกว่าว่านหางจระเข้เล็กน้อยนะคะ และลักษณะใบของเขานะคะ เมื่อเขาเริ่มแก่ตัวนะคะ เขาก็จะเริ่มแผ่ใบลงมานะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบการปลูกว่านนะคะ เพื่อไว้เป็นยาสามัญประจำบ้าน เราก็สามารถหาว่านหางจระเข้นะคะ มาปลูกไว้อีกสักหนึ่งต้นเลยนะคะ ทั้งเป็นไม้ด่างที่สวยประดับสวนนะคะ และยังเป็นไม้ที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณ เขาเป็นไม้ที่มีอายุยืนนะคะ ตายยากมากนะคะ ถ้าเราลองปลูกเขาดูแล้วนะคะ เขาจะไม่ตายง่ายนะคะ ปลูกเขาชอบดินร่วนซุยค่ะ อยู่ได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยก็อยู่ได้นะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ ปลูกก็ง่าย ตายก็ยากนะคะ ลองหามาปลูกกันดูนะคะ อยากให้เพื่อนๆมีติดบ้านไว้ค่ะ ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ก็เอาความสวยของว่านหางจระเข้ด่างนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะคะ และคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ